Krukook Artman ภูมิใจเสนอ อ่าสวัสดีครับพบกับช่อง Krukook Artman นะครับ สำหรับในคลิปวันนี้นะครับก็อาจจะแปลก ไปสักนิดนึงนะครับแต่ว่า เราก็ จะ การประชุมเพลิง ในเวลากลางคืนบ้างนะครับ ในบางที่นะครับเขาก็จะจัดการประชุมเพลิงในเวลากลางคืนก็มีเหมือนกันนะครับ ในคลิปวันนี้ก็กูก็เลย ลองจัดเผาศพนะครับแมลงปอ ล้อเล่นลมนะครับในวันนี้ในเวลากลางคืนนะครับเดี๋ยวเราไปชม การเวียนรอบเมรุ กันก่อนเลยนะครับ อ่าตอนนี้เราก็จะเริ่มการเวียนรอบเมรุสามรอบนะครับ อ่านี้เราก็ จัดบริเวณ ด้านด้านหลังของที่จอดรถ อ่าตอนนี้ก็ เวียนรอบเมรุก่อนนะครับอ่าตอนนี้ก็ผ่านรอบที่หนึ่ง เรียบร้อยแล้วนะครับ คนเข็นศพก็ยังเหมือนเดิมนะครับสัปเหร่อฟิล์ม ก็มาช่วยนะครับในคืนนี้ ตอนนี้ก็ผ่าน ในรอบที่สองนะครับ จะเป็นรอบสุดท้าย ก็เป็นธรรมเนียมนะครับของก่อนที่จะเผาศพ เราก็จะต้องนำศพมา เวียนรอบเมรุ สามรอบนะครับก่อนที่จะ ทำพิธีประชุมเพลิงนะครับ อตอนนี้ก็มาถึง รอบสุดท้ายนะครับเราก็จะนำ รถพญานาคของเรา จอดบริเวณ หน้าเมรุจำลองของเรานะครับเดี๋ยวเราจะทำพิธี การทอดผ้าบังสุกุลนะครับแล้วก็นำหีบศพ ไปตั้งนะครับเพื่อทำการ ทอดผ้าบังสุกุลต่อไปครับ นะครับในส่วนด้านหน้านะครับก็จะมีธูปเทียนนะครับธูปหนึ่งดอกเทียนสองเล่มนะครับ เอาไว้จุดเคารพศพนะครับ อ่าด้านหลังก็จะเป็น ดอกไม้นะครับประดับเพื่อความสวยงามมีพานนะครับมีผ้าทอด ไปที่หีบศพด้านหลังนะครับ อ่าทางด้านนี้ก็มีดอกไม้นะครับแล้วก็มีพวงหรีด อ่าด้านหลังด้านข้างก็จะเป็น คุณเจ้านะครับ ทรงสวดวิญญาณนะครับ ก็แมลงปอและทุกศพ ของสัตว์นะครับ หลังก็จะเป็นพวงหรีดนะครับไปไม่กลับหลับไม่ตื่น พื้นไม่มีและ หนีไม่พ้นนะครับเราก็ใช้ในทุกคลิปนะครับ ด้านหลังก็จะเป็น ตัวสิงห์นะครับแล้วมีบันได และด้านหลังก็จะเป็นเมรุที่เราใช้กันทุกคลิปนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดนะครับว่าเรา ใส่ อันนี้เราก็ใช้ฟืนเหมือนเดิมนะครับ มี แฟนคลับบอกว่าให้ใช้ถ่านนะครับเดี๋ยวใน คลิปหน้าเราจะใช้ถ่านนะครับ ตอนนี้ เราก็ได้แนะนำนะครับ อุปกรณ์ต่างๆนะครับในการเผาศพในคืนนี้นะครับ เดี๋ยวลำดับต่อไปนะครับเราก็จะจุดธูปเทียนเคารพศพกันก่อนนะครับ เป็นการ เริ่มพิธี ก่อนที่จะ ประชุมเพลิง ตอนนี้ประธานในพิธีก็ได้จุด ธูปเทียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะ ประกอบพิธีการทอดผ้าบังสุกุล จำนวน ห้าชุดนะครับวันนี้ก็จะเยอะหน่อย เดี๋ยวเราไปชม ขั้นตอนของการทอดผ้าบังสุกุลกันต่อไปเลยนะครับ อ่านะครับลำดับต่อไปเราก็จะทำพิธีทอดผ้าบังสุกุลนะครับชุดที่หนึ่งนะครับ ขอเชิญ Krukook Artman นะครับเจ้าของช่อง ฌาปนสถานสัตว์วาง ทอดผ้าบังสุกุลชุดที่หนึ่งครับ นิมนต์พระคุณเจ้าหนึ่งรูปพิจารณาผ้าบังสุกุลครับ
อนิจจวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปัชชิตวานิรุชันติเตสังโวปัสโมสุโข
ชุดที่สองนะครับ ขอเชิญ ร้อยตรีฉลวยบุญสิทธิ์นะครับ ทอดผ้าบังสุกุลชุดที่สองนะครับ ขอเรียนเชิญพระคุณเจ้านิมนต์พระคุณเจ้าหนึ่งรูป พิจารณาผ้าด้วยครับ
อนิจจวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปัชชิตวานิรุชันติเตสังโวปัสโมสุโข
ชุดที่สามนะครับขอเชิญ นางจารุวรรณบุญสิทธิ์นะครับ ทอดผ้าบังสุกุลชุดที่สามครับ นิมนต์พระคุณเจ้าหนึ่งรูปพิจารณาผ้าครับ
อนิจจวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปัชชิตวานิรุชันติเตสังโวปัสโมสุโข
ชุดที่สี่นะครับขอเชิญ นางสาว ธัญชนกบุญสิทธิ์นะครับทอดผ้าบังสุกุลชุดที่สี่ครับ นิมนต์พระคุณเจ้า หนึ่งรูปพิจารณาผ้าครับ
อนิจจวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปัชชิตวานิรุชันติเตสังโวปัสโมสุโข
ชุดสุดท้ายนะครับเป็นผ้ามหาบังสุกุลนะครับ ขอเชิญ ผู้ใหญ่บ้านนะครับหนองบัว ทอดผ้าบางสกุล มหาบางสกุลนะครับชุดสุดท้ายครับ นิมนต์พระคุณเจ้าหนึ่งรูปพิจารณาผ้ามหาบางสกุลด้วยครับ
อนิจจวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปัชชิตวานิโรชันติเต
อ่าตอนนี้ก็เสร็จสิ้นการ ทอดผ้าบางสกุลทั้งหมดห้าชุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ลำดับต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะ ทำพิธีการล้างน้ำมะพร้าวนะครับ ก่อนที่เราจะ ประชุมเพลิงจริงนะครับ ในเวลา สองทุ่มนะครับตอนนี้ก็ใกล้เวลาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะ เปิดโลงแล้วก็ ล้างน้ำมะพร้าวกันต่อไปนะครับ ต่อไปจะเป็นการเปิดฝาโลงแล้วก็ ล้างน้ำมะพร้าวนะครับ นี่ศพของแมลงปอนะครับ เดี๋ยวเราจะล้างน้ำมะพร้าวเลยครับ ก่อนที่จะเผาศพนะครับเราก็จะ ต้องล้างน้ำมะพร้าวก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะ เปิด น้ำเมรุของเรา เพื่อทำการฌาปนกิจ แมลงปอในลำดับต่อไปครับเดี๋ยวเราจะนำฝาโลง ใครจะไปแทงหวยก็ได้นะครับไม่มีมีหมายเลข แล้วก็นำหีบศพนะครับ เข้าไป เตรียมประชุมเพลิงนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ นำหีบศพ ใส่ เมรุไปที่เรียบร้อยนะครับต่อไปเราก็จะ ทำการประชุมเพลิง ครับตอนนี้เราก็ได้เริ่มการประชุมเพลิงจริง กับ ศพของแมลงปอนะครับ อ่าตอนนี้ก็เป็น ฝาโลงก็เปิดแล้วนะครับบริเวณด้านใน เราจะเห็น ร่างของ แมงปอ กำลังมอดไหม้นะครับ เป็นภาพที่ ค่อนข้างจะสวยงามนะครับ เดี๋ยวเราจะปิดเมรุ เพื่อไม่ให้ไฟ ออกมานะครับ ครับตอนนี้ การประชุมเพลิงก็ เสร็จสิ้นนะครับนี้เราก็รอให้ไฟ ไหม้น้ำแมลงปอเป็นเท่าทานนะครับ ตอนนี้นะครับปล่องด้านบนนะครับไฟ ก็ได้ปะทุขึ้นมานะครับเพราะว่าไฟข้างล่างใส่ฟืนเยอะเหมือนกัน ตอนนี้เราก็ เป็นการเผาศพตอนกลางคืนเป็นคลิปแรก เดี๋ยวก็จะ จัดเรื่อยๆนะครับก็จะให้มัน มีความแปลกใหม่นะครับเพื่อไม่ให้ น่าเบื่อนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Krukook Artman นะครับตอนนี้ก็ใกล้จะถึง สองพัน ซับแล้วนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้การสนับสนุน และชมคลิป นะของ Krukook ก็ขอขอบคุณมาณที่นี้นะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับในการประชุมเพลิง นะและก็การจัดงานศพให้สัตว์ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Krukook Artman ด้วยนะครับ